อ่านเนาะ
<laughs> ธรรมชาติไปกลับบ้านกัน เปื้อนเลยเห็นไหม เปื้อนมากเลย เพราะว่าเล่นโคลน <laughs> น้องก็เอา คืน <laughs> เอาคืนเล่นหยอกโค
อย่า เฮ้ย
ลนจาก
เอาอันใหญ่เหรอ
ต้นหญ้าต้นหญ้าที่ เอาออกจากแปลงนาข้าวเขาก็จะเป็นโคลน แล้วก็จะเอามาฟาดกัน ก็อาจจะสนุกสนาน <laughs> รื่นเริง มีความสุขแล้วก็ได้แกล้งกัน กับการได้อยู่กับธรรมชาติ แบบบ้านๆค่ะ ก็เก็บถอน ดูแลวันละนิดละหน่อยค่ะ ดูแลแปลงนาข้าว ก็ส่งความสุขในวิวค่ำๆนะคะ บรรยากาศสมัยเก่าๆค่ะ บรรยากาศนี้เลย สมัย ว้าว นกทำไมบินงามแท้หนอ นกบินงามมากเลยนะคะ
โอ้โกเลนาย
นกบินเข้ารัง งามมาก ธรรมชาติ นกบินเข้ารัง ก็เป็นแปลงนาข้าวพี่น้องนะคะ ก็เป็นนาติดกันนี่แหละค่ะ ก็
ไม่โดนหรอก
เป็นวิวธรรมชาติค่ะ แล้วก็ลูกๆก็เล่นหยอกกัน มีความสุขกับ วิวธรรมชาติยามค่ำ
เอ๊ะ
สนุกไหมครับ
เอเลโอมา
พายพิมพ์กับน้องพิมพ์ก็เล่นสนุก เปียกปอนกันไปเลยนะคะ เปียกปอนกันไปเลยค่ะ แกล้งกันใช้โคลนมา ปะกันสนุกสนานก็จะไปซักผ้าแช่น้ำฝน
เอ้ยอย่าทำ
เอารองไว้ตรงชายคาบ้านเนาะ
ช่วยหน่อย
ใช้กระมังใหญ่
ช่วยหน่อย
แช่ นั่นแหละฝนตกลงมาแล้วก็กรองไว้
อย่า
ก็เอาเสื้อผ้าตัวนี้แหละไปแช่น้ำฝนค่ะ
ช่วยหน่อย มึงก็จะใช้ไอ้สัส เร็วๆพี่ก็ใช้
เล่นกัน วิวธรรมชาติค่ะ เป็นวิวนี่แหละค่ำๆนะคะ เดี๋ยวก็จะพาลูกกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นวิว บ้านๆค่ะ เป็นวิวไก่วัดเด้ค่ะ ไว้ไก่วัด
เอ้ยโอ้ย
โอ้โห
พี่พีแม่
แหว่ง โคลนก็ มาโดนคุณแม่เลยนะคะ เล่นแกล้งกันนะคะ
ไม่หนูไม่อยากโดนคุณแม่หนูอยากโดนพี่พิม
ไม่เอาแล้วล่ะ <laughs> ได้พิมพ์ก็ให้น้องเอาคืนหน่อยจะได้ไม่ร้องไห้นะคะ
อย่า
ก็เป็นการหยอกกัน หยอกกันตัวดำมากเลยเนาะ ตัวดำมากเลย กับทุ่งนาข้าวค่ะ
เอ้ ย
เป็นวิวแบบนี้นะคะ ก็เอาแกล้งกัน แล้วก็เอาคืนกัน ค่ำแล้วนะคะ ก็เป็น แปลงนาข้าวใกล้วัดค่ะ ก็จะได้ยินเสียง พระท่านตีฆ้องตีกลองบลุงบลุงบลุงนะคะ ติดโคลนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ กับวิวพระอาทิตย์ตกดินนะคะ กับทุ่งนาข้าวค่ะ ก็ยังมีแสง สว่างส่องมาให้เห็นใบหน้าอยู่นะคะ ยังไม่มืดค่ะ แต่ว่าเป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ก็วิวสวยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกกำลังใจที่ส่งมาให้บัวผันค่ะ สู้ๆนะคะ